สวัสดีค่ะนักเรียนเรียนออนไลน์ by คุณครูวินะคะสำหรับนักเรียนชั้นป.5 นะคะก็จะเป็นเรื่องที่2แล้วนะคะซึ่งเรื่องที่2ของเราก็จะเป็นเรื่องของการปรับตัวของสัตว์นั่นเอง เมื่อครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องการปรับตัวของพืช ในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องการปรับตัวของสัตว์นะคะนักเรียนจ๋าเดี๋ยวเรามาเรียนพร้อมๆกันค่ะ ว่าการปรับตัวของสัตว์มีลักษณะการปรับตัวอย่างไรบ้าง แล้วมาเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป.5 ทุกๆคนนะคะ เรียนออนไลน์ by คุณครูวินะคะสำหรับเรื่องที่2ของเราเป็นการปรับตัวของสัตว์นั่นเองนะคะ เรื่องแรกเป็นการปรับตัวของพืช เรื่องที่2เป็นการปรับตัวของสัตว์ค่ะ และเรามาดูกันว่า เอ๊ะไอการปรับตัวของสัตว์จะมีลักษณะคล้ายของพืชอย่างไรค่ะ นักเรียนดูภาพค่ะนักเรียนคะ รูปแรกเลยนักเรียนสังเกตไหมอูฐนะคะ อูฐมันมีการปรับตัวอย่างไร ทำไมมันถึงไปอยู่ในทะเลทรายได้ มาดูหมีค่ะ อันนี้หมีขั้วโลกนะคะ ทำไมหมีมันปรับตัวอย่างไร ทำไมมันถึงอยู่บริเวณที่มีอากาศเย็นหรือว่าอากาศหนาวได้ แล้วมาดูค่ะ อันที่สองยีราฟ เอ๊ะ ทำไมยีราฟถึงคอยาว ทำไมมันต้องมีลักษณะเป็นลักษณะเฉพาะของมัน แล้วเรามาเรียนรู้กันค่ะ สำหรับการปรับตัวของสัตว์นะคะ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงลักษณะโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นรูปร่างนะคะ รวมถึงพฤติกรรม เพื่ออะไรคะ ก็เพื่อให้เหมาะสมต่อสภาพแวดล้อมและการอยู่รอดในธรรมชาตินั่นเองนะคะ อย่างที่ครูเกริ่นนำข้างต้นนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมอูฐเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างอย่างไรนะคะ ทำไมมันถึงอยู่ที่ทะเลทรายแล้วทำไมมันอยู่รอดปลอดภัยจนถึงทุกวันนี้ได้แล้วก็ไม่สูญพันธุ์ได้ แล้วไอ้หมีเนี่ยทำไมมันถึงมีขนยาวนะ ทำไมมันต้อง ทำไมมันไม่ทำตัวให้มันเป็นขนสั้น ต่อไปค่ะยีราฟทำไมมันต้องคอยาวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะ โครงสร้างของสัตว์ที่เหมาะสมในการดำรงชีวิตนะคะ กับแหล่งที่อยู่อาศัยอันแรกเลย ตั๊กแตนใบไม้ค่ะ นักเรียนดูตั๊กแตนใบไม้มีสีอะไรคะนักเรียนคะ มีสีเขียวค่ะ โดยส่วนใหญ่ตั๊กแตนใบไม้จะมีสีเขียวนะคะ เราเนี่ยเวลาเรามองนะคะ ถ้ามองไม่ดีเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันเป็นใบไม้นั่นเอง ทำไมมันถึงเป็นใบสีเขียว ก็เพื่ออะไรคะ เป็นการอำพรางมันเองนะคะ เพื่อไม่ให้ศัตรูมองมันเห็นชัดเจนนะคะ ดังนั้นนะคะ มันเลยมีการปรับตัวเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับ การใช้ชีวิตของมันนะคะ มันปรับตัวโดยทำตัวให้มันมีสีเขียว แล้วก็มีรูปร่างเหมือนใบไม้ที่มันเกาะอยู่นั่นเองค่ะ อันนี้เรียกว่าการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะหมีขั้วโลกนะคะ อันนี้หมีขั้วโลกของเรา จะเห็นว่าหมีเนี่ยจะมีขนยาวมากๆเลย มีขนหนา มีอุ้งเท้าที่หนา แล้วก็มีไขมันเนี่ยสะสมอยู่ใต้ผิวหนังนี่เยอะมากนะคะ และมีความทนทานต่ออากาศหนาวเช่นเดียวกัน ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าการปรับตัวของมัน ทำไมต้องมีขนหนาก็เพื่อป้องกันความหนาวเย็น เวลามันอยู่ในอากาศเย็นๆมากนั่นเอง มีชั้นไขมันที่ช่วยให้ความอบอุ่นในร่างกายนะคะ อันนี้คือลักษณะของหมีขั้วโลกนั่นเอง ต่อไปค่ะ อูฐมาดูอูฐค่ะ อูฐอาศัยอยู่ที่ไหน จำได้ไหมคะ ส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณทะเลทรายนั่นเองนะคะ อูฐนะคะจะมีขนตาที่ยาวมาก เพื่ออะไร มันปรับตัวเองเพื่อไม่ให้ทรายเนี่ยเข้าตาเวลามี ลมหรือว่าพายุนั่นเอง ทำให้ขน เศษฝุ่นเศษดินเนี่ยเข้าตามันยากนั่นเอง ต่อไปค่ะ มีหนอกนี่ค่ะหนอกเขาเรียกว่าหนอกสะสมไขมันไว้สำหรับดึงมาใช้นะคะ หนอกของมันเนี่ยมันก็จะมีไขมัน เวลาที่มัน เดินทางอยู่ทั่ว อยู่ทะเลทรายนะคะ นานๆก็ถ้ามันไม่มีอาหารกิน มันก็ต้องมีการสะสมไขมันนะคะ เพื่อดึงมาใช้เวลาที่มันไม่มีอาหารในการรับประทานนั่นเอง ต่อไปอะไรอีกคะ มีขายาวค่ะ และกีบเท้าแบนเพื่ออะไร ก็เพื่อให้มันสามารถเดินบนพื้นทรายได้เอง ได้ดีนะคะ ต่อไปค่ะ ขนของมันก็จะเกรียนนะคะ เพื่อระบายความร้อนนั่นเอง นี่คือลักษณะของอูฐนะคะ มีการปรับตัวหลายแบบมาก เพื่อให้มันสามารถอยู่บริเวณที่ อากาศร้อนมากๆนะคะ แล้วก็มีพวกทะเลทรายเยอะๆนั่นเอง ต่อไปค่ะ ปลา มีการปรับตัวเช่นเดียวกันค่ะ ปลาจริงๆแล้วมีอยู่ทั้งในน้ำเค็มและน้ำจืดเนาะ ดังนั้นปลาเนี่ยมันจะมีเหงือกนะคะ ที่ช่วยในการหายใจ มันปรับเปลี่ยน อวัยวะของมันหรือว่าโครงสร้างของมันนะคะ เพื่อให้มันสามารถหายใจในน้ำได้นะคะ มีรูปร่างเรียวยาวลำตัวแบนเพื่ออะไร ก็เพื่อทำตัวให้มันเหมาะสมอะค่ะเนี่ยเห็นไหม เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ในน้ำนั่นเอง เพื่อใช้ว่ายน้ำไปค่ะ แล้วก็มีครีบ โดยส่วนใหญ่ปลามีครีบนะคะนักเรียนเนี่ย เนี่ย นะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่มีครีบนะคะ เพื่อใช้ในการเคลื่อนที่ในน้ำนั่นเองนะคะ ดังนั้นปลาก็ต้องมีการปรับตัวเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อให้สามารถอยู่ในน้ำได้นะคะ ต่อไปค่ะ ครูจะยกตัวอย่างการปรับตัวของสัตว์นะคะ ระหว่างสุนัขที่อยู่ในเขตร้อนกับสุนัขที่อยู่ในเขตหนาวนั่นเอง เอามาดูค่ะ อันแรกเลย อันนี้คือสุนัขที่อยู่ในเขตร้อน ต่อไปสุนัขที่อยู่ในเขตหนาว สังเกตลักษณะ นักเรียนดู อะไรที่แตกต่างกัน ลองคิดสิคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ขนนั่นเองค่ะ ถ้าอยู่ในอากาศร้อนจะเห็นว่าขนของมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรือว่ามันจะเรียบไปเลย แต่ถ้าสุนัขที่อยู่ในเขตหนาวเนี่ยนักเรียนจะสังเกตว่ามันมีขนที่หนามากเลยมีฟูนะคะเพื่อป้องกันอากาศหนาวนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะ สัตว์อย่างเดียวกันชนิดเดียวกัน แต่อยู่ในเขตต่างกัน มันก็จะปรับรูปร่างนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะว่า สัตว์จะมีวิวัฒนาการหรือว่าการปรับตัวที่ไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่าสภาพแวดล้อมนั้นจะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อันนี้ครูยกตัวอย่างเป็นเต่านะคะ เต่าตัวนี้นะคะ มีเป็นเต่าบกกับเต่าทะเล ให้นักเรียนสังเกตนะคะว่าอะไรที่ต่างกันหนึ่งเลยค่ะ กระดอง นี่ครูวงให้ดู เห็นไหม กระดองทั้งสองเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อันแรกจะนูนค่ะ แต่ถ้าเป็นเต่าทะเลหรือว่าเต่าน้ำเนี่ยจะแบนกว่า ตรงนี้ นะคะ มีเท้าจะมีเกล็ดนะคะ แล้วก็เล็บยาวเนี่ยเพื่อขุดดินนั่นเองนะคะ อันนี้คือลักษณะของอะไร ของเต่านะคะ เต่าที่อยู่บนบกนะคะ เห็นไหมเต่าเหมือนกัน แต่แหล่งที่อยู่อาศัยไม่เหมือนกัน มันก็มีการปรับตัว ต่อไปค่ะ เต่าทะเลเนี่ยเห็นไหม ขามันนะคะ เท้าไม่มีเกล็ดนะคะ และก็มีพังผืดเนี่ย ระหว่างนิ้วเนี่ย เพื่อใช้ในการว่ายน้ำนั่นเองนะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างนะคะ ว่าเต่าเนี่ยจริงๆนะคะ สถานที่ที่อยู่ต่างกัน การปรับตัวก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูวิก็มีงานให้นักเรียนนะคะทำนะคะ เป็นเรื่องของการปรับตัวของสัตว์ วันนี้นะคะครูให้นักเรียนยกตัวอย่างนะคะ แค่3ชนิดพอนะคะ เอาที่นักเรียนชอบ เอาที่นักเรียนรู้จัก เขียนลงไปในสมุดนะคะ เขียนวันที่ให้ครูด้วยนะคะ วันที่ 9 มิถุนายน 2564 นะคะ แล้วเขียนหัวด้วยนะคะว่าเป็นงานที่2นะคะ เขียนคำชี้แจงมาให้เรียบร้อย จากนั้นยกตัวอย่างมาครูขอแค่3ข้อเท่านั้นนะคะ ง่ายๆค่ะ เรียนวิทย์กับครูไม่ยากนะคะ อันนี้เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าการปรับตัวของ สัตว์ที่ครูชอบก็คือปลา ปลานะคะ เท่าที่ครูสังเกตปลามีเหงือกช่วยในการหายใจ มีครีบใช้สำหรับการว่ายน้ำ นี่คือการปรับตัวของสัตว์ ดังนั้นครูเชื่อว่านักเรียนมีความสามารถนะคะ ว่านักเรียนสามารถหาสัตว์ที่นักเรียนชอบนะคะ และสนใจนะคะ และดูสิว่ามันมีการปรับตัวอย่างไรบ้าง เขียนมาให้ครูดูนะคะ เดี๋ยวคาบนี้ครูวิก็มีเรื่องให้ความรู้นักเรียนเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ